ด้านนอกให้สัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เราจะไปฟังสายสดๆจากทางบ้านกัน สายนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสายจากนักเล่าหน้าใหม่เลยทีเดียว มีชื่อว่าคุณอ๊อดนะครับ วันนี้คุณอ๊อดเนี่ยจะมากับเรื่องราวที่บอกว่ามาได้กลับเองไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องราวที่คุณอ๊อดเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนในจังหวัดนครสวรรค์ครับ ผ่านมาได้ประมาณสัก 4 เดือนด้วยกันครับ ตอนนี้คุณอ๊อดอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปรับสายคุณอ๊อดพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับคุณอ๊อด
สวัสดีครับผม
เอาล่ะมา เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่บอกว่ามาได้ กลับเองไม่ได้เนี่ย เรื่องราวเป็นยังไงครับ
ครับ ก็เล่าครั้งแรกก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ก็คือ อาชีพของผมนี่ก็คือการค้าขายก็คือตอนเช้าเนี่ยก็ต้องไปตลาด
อืม
เพื่อที่จะไปซื้อของมาขายในแต่ละวันเนี่ยนะครับ
ครับ
คราวนี้ก็มีอยู่ประมาณที่4 เดือนที่แล้วเนาะ ก็ได้ขับรถไปตลาดตามปกติ
อืม
ก็บังเอิญว่าไปขับตามหลังรถคนที่เรารู้จัก คือเขาเป็นหัวหน้าวงดนตรี กำลังขนเวทีไปเลยแหละ คราวนี้ลักษณะในรถที่ขน
ครับ
เวทีนี่ก็จะเป็นรถพ่วงเนาะ
อือฮึ
รถกระบะที่ใช้พ่วงแบบว่า ทำตรงที่พ่วงเองอ่ะ
อ๋อมีตัวพ่วงต่อข้างหลังกระบะให้มันมีพื้นที่ในการเก็บของเยอะขึ้นแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เวทีอะไรงี้มาใส่อืม
ใช่ใช่ อ่าฮะ
ครับ
คราวนี้ก็คือ คุณตั้มเคยเห็น สลักของรถไถเดินตามไหม
สลักเหรอครับ
นึกออกไหมครับ คือมันจะมีตัวห่วงเนาะ
อืม
ห่วงที่เสียบใส่กับสลัก จะมีของตัวพ่วงที่มันจะเป็นห่วงที่แบบหนา
อ๋อ ครับ
อ่า
อะฮะ
และทีนี้ทางห่วงของตัวรถก็จะเป็น ห่วงบนห่วงล่าง
ๆครับ
เพื่อให้มีรูสอดสลักได้อีกทีหนึ่ง
ใส่สลักเออๆนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
อ่า ใช่คราวนี้ในตัวสลักก็จะเป็นที่รู้จักกันอยู่คือว่ามันหนามาก
อืม
อ่ะในระหว่างที่ขี่ตามไปเนี่ยผมก็กะว่าเดี๋ยวพ้นโค้งนี้ไปปุ๊บเนี่ย ก็จะ ไปจะทักทายแต่ละว่าไปเล่นที่ไหนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ เออๆตามประสาคนรู้จักอืม
อ่าแต่คราวนี้พอเวลาขี่ไปกะว่ากำลังจะแซง อยู่ดีๆ ตัวพ่วงนะครับ ปิกอัพหลุดเลย
อืม ครับ
หลุดแล้วก็เลี้ยวเข้าลงข้างทางคราวนี้ข้างทางเนี่ยมันมีคูน้ำอยู่
ครับ
ก็เลี้ยวหักลงไปเลยผมด้วยความตกใจก็บีบแตรเรียก รถเขาก็จอด คราวนี้พอจอดลงไปดูกันแล้วปุ๊บ ก็ไม่รู้จะทำงานกันแล้วก็ผมก็ต้องจอดต้องเสียสละเวลามาช่วยเหลือคนบ้านเดียวกัน
อืมก็ต้องช่วยแหละ
ช่วยกัน ไอ้ขนของที่อยู่ในตัวรถพ่วงเนี่ยขึ้นมาข้างบน ขน แล้วคราวนี้เนื่องจากตัวพ่วงเนี่ยมันหนักเนาะ
อืม
ก็ต้องเอารถไถ ที่เป็นรถไถส้ม
ครับ
เอามาช่วยกันดึงสองตัว
ครับ
พอหลังจากดึงขึ้นเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกัน คราวนี้ผมก็เลยบอกครอบครัวผมว่าที่ลงมาดูเหตุการณ์ด้วยกันเนี้ย ก็เลยบอกไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นไปไปกันได้แล้ว แล้วทุกคนก็พากันขึ้นรถ
อืม
คราวนี้ ไอ้ตัวรถนะครับคุณต้อง จากที่ทีแรกมันขี่มาเหมือนเบาๆ มันหนักขึ้นครับ
มันหนักขึ้นเหรอครับ อืม
รถกระบะก็คือรถของผมเนี่ย ออกมาเป็นกระบะมือหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็คือถ้าใส่เกียร์หนึ่งแล้วปล่อยคลัตช์เนี่ย มันก็คือจะไปได้อย่างสบายๆอยู่แล้ว
อาถูกต้องแรงบิดมีเยอะอยู่แล้วรถกระบะ
ใช่แต่คือในตอนเนี้ยคือผมต้องเหยียบคันเร่งช่วยอ่ะ
อืออืม
คือมันหนักมากอ่ะ
ครับ
หนักจนแบบ ต้องเหยียบคันเร่งช่วย แต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรก็คือแบบว่า รถเรามันก็คงจะแบบ เหมือนว่ามันใกล้จะหมดด้วยแล้วมั้งเพราะว่าในตอนนั้นดูเกณฑ์น้ำมันแล้วก็น้ำมันก็เหลือน้อย
เออๆครับ
ก็เลยไม่ได้คิดอะไร ก็คือขี่กันจนไปถึงตลาดซื้อของเสร็จสับอะไรขายเสร็จเรียบร้อย มาถึงบ้านครับ เราก็พากันลงรถเนาะ พอลงรถเสร็จอะไรเสร็จก็เตรียมการที่ว่าจะเก็บของลงพวกแช่ ของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีอะไรบางอย่างที่มันแบบทำให้ตะหงิดขึ้นมา
เอาแล้ว
ก็คืออยู่ดีๆเนี่ยมันได้กลิ่นครับ
อืม
กลิ่นแบบเหม็นสาบสางรุนแรงมาก
เออ
ก็คือถ้าใครได้ไปสัมผัสช่วงเมรุเผาศพเนาะก็จะได้กลิ่นเนี่ย
โอ้โฮกลิ่น
มันกลิ่นแบบสาบสาบสาง
คล้ายกับกลิ่นที่เหมือนอยู่ในเมรุอย่างงั้นเหรอครับ
ใช่
เฮ้ย เออ
เหม็นแบบเหม็นสาบมากตีเตะแบบเตะขึ้นจมูกเลยทั้งที่เราไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อน
ครับ
เราก็นึกในใจว่า มันไม่ค่อนข้างจะไม่ปกติ เพราะว่าเราไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อนแล้วจะจับมันมายังไง
อืม
ผมก็ไม่คิดอะไรพยายามใจดีสู้เสือไว้ว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก มันคงลอยตามลมมาเฉยๆอย่างเงี้ย
อืมๆ
แล้วทีนี้คือก็เดินไปตรงไหนอ่ะมันก็จะได้กลิ่นเป็นช่วงๆเหมือนกับว่ามันตามมาครับ
ครับ อ๋อๆเหมือนเป็นสักพัก
อืม
move จากสมมุติเดินจากห้องนั่งเล่นไปเข้าห้องน้ำช่วงระหว่างเดินอาจจะไม่ได้กลิ่นแต่พอไปถึงห้องน้ำเฮ้ยเตะจมูกอีกแล้ว
<coughs> ใช่ อือฮึ ใช่มันมาอีกแล้ว
เออ เออๆ
พอถึงตอนนี้ก็ไม่คิดอะไรอีก
ครับ
แต่พอถึงตอนนอนแค่นั้นแหละครับ มันมีเสียงเดินบนหลังคา
อืมอืมๆ
ก็คือแบบว่าทีแรกนะในใจก็คิดว่าอาจจะเป็นเสียงแมว
ครับ
แต่คราวนี้ในการเดินของแมวอ่ะ มันก็จะดังแค่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กใช่ไหม
โอ้แต่
คือไม่ดังเท่าไหร่เสียงเท้าเบาๆนะ
อืมๆ
แต่อันนี้ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นเสียงลักษณะฝีเท้าแบบหนักเลยอ่ะ
ครับ
หนักแบบเดินย่ำปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังเงี้ย
อืมนะ
แฟนผมก็บอก อะไรมันเดินบนหลังคา ผมก็ บอกว่า คงจะเป็นแมวละมั้งแต่คิดให้เป็นแมวก็แมว
ครับ
แต่ทีเนี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นสิ มันเดินมันหนักอ่ะมันหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันดังจนผมต้อง เหมือนกับเราดุหมาดุแมวอ่ะ
อืมแล้วถ้า
เฮ้ยอย่างเงี้ย
จังหวะที่มันมีเสียงก้าวเดินนะครับคุณอ๊อด จังหวะการก้าวเดินของเขาเนี่ยนะครับบนหลังคาเนี่ยมันเป็นหลังคาแบบชนิดไหนอะ
ครับ มันคล้ายสังกะสีครับ
สังกะสีโอ้โฮอย่างงั้นก็ชัดเลย กัด
ใช่ซึ่งมันไม่มีฝ้าด้วย
แก๊บ เออ
ด้านนอก
อือฮึ ครับ
มันก็จะเห็นว่าเป็นเยียบยับเยียบยับเลยอ่ะคือ มันลงเท้าหนักอ่ะ ในคืนนั้นก็คือเราก็ต้องนอนฟังเสียงนี้กันสักพักหนึ่งอ่ะ แต่ว่ามันก็จะหายไปเองนะ
ครับ
แล้วพอ หลังจากคืนนั้นก็หลับกันไปจนเช้า มาอีกวันหนึ่ง ก็มีเสียงอย่างนี้อีก
อืม
คืนต่อไปก็มีเสียงนี้อีก
อืม3คืนแล้วนะ
ใช่ จนมาถึงคืนที่สี่
อืม
คืนที่สี่นี่คือน้องของผม คือห้องน้ำเนี่ยน้องผมจะใช้แยกออกไปจากตัวบ้าน
ครับ
คือตอนนั้นก็คือเป็นช่วงประมาณเกือบ2 ทุ่มละ ผมก็จะกำลังเก็บของกันอยู่ข้างนอก ก็เห็นน้องเนี่ย เดินออกไปเข้าห้องน้ำทางตัวนอกบ้าน แล้วจู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าหนูไม่ต้องตามอามา
อ้าว
เขาพูดถึงแบบว่า เหมือนกับว่าเห็นลูกสาวของผมอะ ไม่ต้องตามอามานะลูกอยู่ตรงนั้นแหละ
อา
แต่พอเขากำลังจะเปิดประตูเข้าห้องน้ำเขาหันมาอีกทีไม่มี แล้วรู้ไหมลูกสาวผมอยู่ไหน
ไม่รู้อะอยู่ที่ไหนเอ่ย
ลูกสาวผมอยู่หน้าบ้านแม่นู่น
อ๋อ อยู่อืม
ซึ่ง ตัวบ้านผมกับตัวบ้านแม่เนี่ยห่างกันออกไปประมาณ 30-40 เมตร
โอ้โฮไกลนะ
ใช่ซึ่งเด็กเนี่ย ที่กำลังเดินตามหลังอาไปเนี่ย เด็กอาจมันจะวิ่งไปถึงตรงนู้นอ่ะภายในเวลา 3-4 วิเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อ๋อ
ใช่ เขาก็เลยบอกอ้าว หนูอยู่โน่น แล้วใครตามเรามาว่าเมื่อกี้เนี่ย คราวนี้น้องผมมันก็คิดแบบว่า ผมเนี่ยไปรับกุมารทองอะไรมาเลี้ยงหรือเปล่านี่ไง
อืม
ผมก็บอกไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่เคยคิดที่จะรับอะไรพวกนี้มาเลี้ยงอยู่แล้ว
อืม
แต่เขายืนยันว่าเขาเห็นเนี่ยน้องพิงค์เนี่ยเดินตามหลังมาติดๆเลย
ครับ
แล้วอีกอาจจะไปอยู่ที่หน้าบ้านแม่ได้ยังไงระยะทางเนี่ยมันก็ค่อนข้างไกล
อืม
ใช่ไหม
ครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บ จะเกิดอาการขนลุกกันไปรอบนึงละ ก็ พากันแยกย้ายเข้านอน แต่ทีนี้น้องผมอ่ะจะเป็นคนที่ว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำตอนคืนเนี่ยบ่อยมาก
อืมๆ
คือเขาจะเดินเข้าห้องน้ำเนี่ย ถ่ายเบาเนี่ย เกือบทั้งคืนน่ะ
ไปฉี่อะปวดฉี่บ่อยอืม
ห้องน้ำก็อยู่ไกลจากหน้าห้องประมาณ10 เมตรเงี้ย
ครับ
เขาก็ อันนี้จากน้องเล่านะ เขาบอกว่าในช่วงจังหวะที่เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยช่วงกำลังออกมา
อืม
เขาก็ เดินเล่นมือถือมาอะไรมาเนี่ย เขามีผู้ชายคนหนึ่ง เห็นเป็นผู้ชายเลย โผล่หัวลงมาจากหลังคาครับ
เฮ้ย
โผล่หัวลงมาครึ่งตัวนะ โผล่มาแบบแห่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
<laughs> แล้วคราวนี้พอน้องผมมันเห็นก็แบบ ตกใจอ่ะก็เลยอุทานคำด่าออกไป ด่าก็เฮ้ยเชี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบ
ตกใจอะโผล่มาครึ่งตัวนี่ไม่ใช่มนุษย์มนาปกติแล้ว
ใช่ แล้วก็เสียงนั้นก็คือวิ่งกลับไปบนหลังคา จึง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 ก็เหมือนอย่างที่เราได้ยินกันทุกคืนอะเสียงวิ่งอะวิ่งบนหลังคาเสียงเดินบนหลังคา
อ๋อครับ
คราวนี้ เช้ามาน้องก็เล่าให้ฟังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนเนาะ ผมก็เลย ปรึกษากันกับแฟนว่า มันผิดปกติอย่างเงี้ยไอเสียงเนี้ยเราได้ยินมากัน4 คืน 5 คืนแล้วนะ
ครับ
ก็เลยปรึกษากันว่ามันเกิดจากอะไร พอวันนั้น ยังไม่ทันจะได้ปรึกษาอะไรกันดีก็
เสียงอู้ครับเสียงอู้เสียงอู้แป๊บหนึ่งเสียงอู้อา
บอกว่า ฮัลโหล
อาใสแล้วครับโอเคเชิญต่อ
ครับ พอหลังจากเหตุการณ์วันนั้นนะที่ว่าปรึกษากันเสร็จแล้วอะไรแล้ว ก็ยังนึกไม่ออกว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไร ก็พากันขายของ คราวนี้ลักษณะของรถขายของผมเนี่ย มันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรเครื่องขยายเสียงประกาศ
อาเป็นคล้ายๆเหมือนที่เขาเรียกกันว่ารถพุ่มพวงไหมขายของอย่างงั้นไหมครับ
ฮะ
มีเครื่องลำโพงอืม
ก็ พอถึงลูกค้าที่ว่าเขามาซื้อใช่ไหม ผมก็จะทำการปิดเพลงไว้ แล้วก็เดินลงมาขายของให้ลูกค้า แต่เหตุการณ์ที่มันไม่คิดก็เกิดขึ้นครับ เพลงมันเปิดเองพี่
เฮ้ย
มันเปิดเองเปิดดังเลย ซึ่งทั้งลูกค้าทั้งผมทั้งแฟนมองหน้ากันเลย
อืมๆ
เพราะอยู่ดีๆมันเปิดเองได้ยังไงทั้งๆที่เราปิดสวิตช์ไว้ ผมก็เลยรีบไปปิดเสร็จปุ๊บ หลังนี้ผ่านไป ไปเจอลูกค้ารายใหม่ เอาอีกแล้ว เขาปิดเพลงลงมาขายของให้ลูกค้าเปิดใหม่อีกแล้ว
อืมๆ
อยู่ดีๆเพลงเปิดเอง แล้วพอคนนี้ บอกกับแฟนว่าไอเหตุการณ์ที่เราเจอกันเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยปกติแล้วนะ
อืม
เราจะปรึกษาใครดี แฟนผมก็เลยโทรไปปรึกษากับพี่สะใภ้เขา ก็ถามว่าเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มีมาอย่างเงี้ย
ครับ
โดยทั้งที่เราเนี่ยก็ไม่เคยได้แบบว่าไป รับขันรับอะไรมาเลี้ยงอย่างเงี้ย แต่เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันมาได้ยังไง ทั้งที่รถเราก็เป็นรถมือหนึ่งเนาะ
อ้อถูก
เอาออกจากศูนย์ว่าเองกับมือเงี้ย ก็ไม่น่าจะมีเรื่องกับอุบัติเหตุอะไรถึงก็ต้องมีอะไรมาติดตามนะ
ครับ
คราวนี้พี่สะใภ้เขาก็เลยพูดมาว่า เอ็งไปเชิญเขามาหรือเปล่า
นี่ไงนี่ประเด็นอยู่ตรงนี้เออ
ผมก็ เชิญ ก็เลยพากันไปเชิญยังไง ก็เหมือนกับว่าเวลาเอ็งขึ้นรถอย่างเงี้ย แล้วเอ็งไม่ได้เรียกชื่อคนในครอบครัวให้ขึ้นรถเงี้ย
อืม
เหมือนกับว่าเป็นคนแบบ ขึ้นขึ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ผมก็มานึกได้โอ้ใช่เลย ใช่เลยมันเป็นเหตุการณ์นี้นี่เองเราก็มานึกขึ้นได้นะ
อืม
คราวนี้ พอเรารู้สาเหตุแล้ว มันเป็นอย่างนี้ แต่ไอเหตุการณ์ที่ว่าได้ยินเสียงเดินรอบบ้านเดินบนหลังคาเนี่ยก็ยังได้ยินปกตินะครับ จนกระทั่งเช้า ผมก็เลยตัดสินใจเอาอย่างนี้เลย ในเมื่อเรียกมาอย่างนี้ก็ต้องเรียกกลับโดยวิธีนี้แหละ
เออ
ผมก็เปิดประตูสี่ด้านเลยเปิดประตูทั้งแคบทั้งประตูคนนั่งคนขับ
เออ
แล้วก็พูดว่า
อืม
ไปขึ้น ขึ้นกันให้หมดขึ้นขึ้นผมว่าอย่างนี้
ขึ้น ขึ้นให้หมดอามาๆขึ้นมาเลยมา
นั่นแหละ ขึ้น แล้ว พอขึ้นเสร็จปุ๊บ พอออกรถไปเหมือนเดิมเลยพี่รถอ่ะ
หนัก
คือจากเกียร์หนึ่งที่ว่าปล่อยคลัตช์แล้วไปสบายๆต้องเหยียบคันเร่งช่วยเหมือนเดิมเลยพี่
อ๋อๆซึ่งตรงเนี้ย คนที่คุ้นเคยกับการขับรถโดยเฉพาะเกียร์กระปุกเนี่ยและยิ่งเป็นรถใหม่ป้ายแดงอย่างของพี่อ๊อดเนี่ยเราจะรู้จังหวะดีว่าโอ้โฮไอ้รถป้ายแดงรถกระบงกระบะแรงมันดีมากนะพี่มันจะมีโอกาสน้อยมากถ้าเกิดแบบขับๆเฮ้ยทำไมรถมันหนักถ้าไม่ได้บรรทุกของหรืออะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะพี่
อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะ
เออ
แล้วทีนี้ ผมได้ลองโทรไปถามกับ รถคันที่เขาเกิดอุบัติเหตุนะ
อืม
ว่าสรุปแล้วรถเป็นอะไรทำไมถึงได้เกิดอุบัติเหตุ
อืม
ทั้งที่ว่าในวันนั้นที่ผมเห็นน่ะ สลักมันยังอยู่ที่ตัวรถพี่
ครับ
ซึ่งสลักมันไม่ได้หลุด
อ้าว
แต่พ่วงมันหลุดลงไป ผมก็เลย สันนิษฐานกันว่าทีแรกนะ ว่าไอ้ตัวคอสลักเนี่ย คอสลักห่วงของตัวพ่วงเนี่ยคงจะขาด
อา ขาดอืม
แต่ปรากฏ พอดึงรถขึ้นมาพี่ สลักไม่ขาด
อ้าวไอ้สลักตัวพ่วงอะนะ
ใช่
อ้าวงามไส้
ไม่ขาด
เฮ้ย
แล้วพี่คิดดูดิว่ารถหลุดไปได้ยังไงแต่ทั้งที่ ตัวเหล็กสลักก็ยังเสียบคาที่รู
อ๋อๆครับ
แต่ตัวพ่วงลงไปได้ยังไง นี่ ตรงนี้เลย
อ๋อๆๆๆนึกออก
อ่าฮะ ก็คือรถเนี่ยคือมันไม่ได้หักไม่ได้เสียอะไรตรงไหนนะพี่
มันจะแปลไปได้เหมือนกับเฮ้ยมันเสื่อมสภาพหรือเปล่ามันเป็นไปได้ไหมครับ
ก็พี่ลองคิดดูเดี๋ยวก็คือเหล็กที่ตัวเป็นตัวสลักที่เสียบใช่ไหม
เออมันเอางี้นึกภาพอะ
ก็เสียบคาอยู่รูเดิมอะพี่มันไม่ได้หลุดออก
เหมือนแบบเอาตะเกียบมาอันหนึ่งอะนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปในฝาน้ำอัดลมที่เป็นพลาสติกแล้วเจาะรูเพื่อที่จะให้ตะเกียบเนี่ยเสียบทะลุไปได้แต่ทีเนี้ย
อืม ใช่ ใช่
ภาพที่เห็นก็คือตะเกียบมันหลุดออกมาจากฝาพลาสติกอันนั้นโดยที่ฝาพลาสติกไม่ได้มีร่องรอยฉีกขาดเลย ถูกไหม
ใช่
ถ้ามันจะหลุดขึ้นข้างบนมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมีหัวสลักอยู่แต่นี่คือหลุดออกมาเอง
ใช่ ใช่
เฮ้ย
อ่าฮะ
เออๆแปลก
อืม พอผมเห็นผมรู้ว่ารถไม่ได้เป็นอะไรแล้วผมก็ ก็รู้สึกโล่งใจไปกับเขานะครับว่ารถเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก
ครับ
แต่ก็แปลกใจนิดนึงที่ว่ามันหลุดไปได้ยังไง คราวนี้มาถึงตอนที่ผมละผมเรียกขึ้นรถหมดแล้ว ผมก็พาขับรถไปยังที่เก่าไปพี่
อ๋อครับ
แล้วก็เปิดประตูสี่ด้านเหมือนเดิม แล้วก็บอกว่า ลงให้หมดใครที่ไม่เกี่ยวลงให้หมด
อืม
ใครที่ไม่ใช่แม่ยานางหรือใครที่ไม่ใช่คนในบ้านลงให้หมด
เออ
ผมพูดอย่างนี้เลย
ครับ
พอพูดเสร็จปุ๊บก็ปิดประตูรถปึ้งปึ้งปึ้ง แล้วทีนี้พอผมมองไปตรงที่เกิดเหตุในวันนั้นน่ะตรงที่รถมันร่วงลงไปอะพี่ พี่รู้ไหมผมเห็นอะไร
ไม่รู้ครับ
มันมีโกรธกระดูก
อุ๊ย
ฝังอยู่ที่ใต้ต้นไม้พี่
ก็
ซึ่งมันเป็นโกฐกระดูกเนี่ยมันจะเป็น อันเล็กๆที่เหมือนเจดีย์ใช่ไหม
เหมือนเป็นผอบอะเออแล้วก็มีปลายยอดแหลมๆอันเล็กๆใช่
ใช่ มันอยู่ที่โคนต้นไม้แล้วมันโผล่ยอดโผล่เหนือดินมาหน่อยหนึ่งให้เราเห็นว่ามันเป็นโกรธกระดูก
เหมือนกับถูกฝังอยู่ในดินแล้วปลายมันโผล่ออกมา
ใช่
อุ๊ย ใครไปฝัง
แล้วพี่คิดดูเด็ตลอดทางที่ผมช่วยเขาขนของขึ้นจากน้ำอ่ะ
อ๋อ
ผมเดินข้ามตรงนั้นไปไม่รู้กี่รอบเลยพี่
ครับ
ไม่มีใครเห็นเลยพี่
อืมๆๆๆๆๆ
ไม่มีใครเห็นเลยว่าตรงนั้นมีโกรธกระดูก
ใช่
และคนเนี้ย ก็คือ มารู้ทีหลังว่า ตรงนั้นน่ะ เขาเคยมีคน มาฆ่าตัวตาย
อืม
มาฆ่าตัวตายแล้วประกอบกับช่วงตรงนั้นน่ะใกล้บริเวณวัด
ครับ
ใกล้บริเวณวัดก็คือ แถวนั้นอ่ะ คือมีเป็นป่าช้าด้วย
อ๋ออาๆ
แล้วช่วงเวลาน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เคยมีศพลอยมาติดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเหมือนกับว่าเวลาที่เรา เรียกใครขึ้นรถเนี่ย เหมือนกับเชิญเป็นบริเวณวงกว้างแถวนั้นเลยพี่
อืมๆ
เหมือนกับเชิญขึ้นไปหมดเลย
โอ้โฮ
พอหลังจากผมเชิญลงเสร็จปุ๊บ ผมก็ปิดประตูแล้วก็ไปตลาดกันตามปกติ
อืม
รถไม่หนักไม่อะไรเลยพี่ขี่ปกติเหมือนอย่างที่เราเคยขับปกติทุกวัน
อ๋อ ครับ
นี่เลยครับเรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ
เฮ้ยอันนี้น่ากลัวนะ ถ้าฟังแล้วเรียบเรียงมาคือกลายเป็นว่า วันที่พี่ไปช่วยเพื่อนที่เขา ขับรถขนเครื่องดนตรีโดยเป็นรถพ่วงแล้วก็มีเหมือนปัญหาตัวพ่วงมันหลุดลงข้างทางแล้วพี่ก็ไปช่วยเขามาแสดงว่าพอช่วยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากที่ทำอะไรเสร็จปุ๊บก็แน่นอนก็ต้องทำภารกิจตามปกติก่อนที่จะออกรถ
ใช่
แน่พี่ไปพูดว่าเอาขึ้นรถมามาไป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 ทำงานกันก็เหมือนกับไปดึง
อ่า
วิญญาณแถวนั้นมาซึ่งอย่างที่พี่บอกว่า
ใช่
ครั้งหนึ่งเคยเป็นป่าช้าผมก็เลยคิดอยู่ว่า เอ๊ะพระอบเนี่ยหรือที่เขาเก็บอัฐิกระดูกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ไม่ที่บ้านก็ที่วัดถูกไหมฮะ แต่ว่าอันเนี้ยมาอยู่ในลักษณะใต้ต้นไม้เหมือนถูกฝังอยู่ผมก็นึกว่าเฮ้ยใคร
อ่าฮะ
เขาเอาที่เก็บกระดูกไปฝังอยู่ใต้ต้นไม้ แต่พอพี่เล่าว่าอ๋อมันเคยเป็นป่าช้ามาก่อนด้วยแล้วก็อยู่ใกล้วัด
ครับ
บางทีมันอาจจะมีเรื่องราวที่แต่ต้องถามว่าไอ้ที่พี่เจอเนี่ยตัวนี้มันเก่ามากไหมหรือว่ามันยังมีสภาพใหม่
เก่าครับเก่า
อ๋อแน่เลย
ก็ไม่แน่ว่าอาจจะลอยน้ำมานะครับ
นี่ไงอย่างที่พี่บอกว่าน้ำท่วมด้วยมีโอกาสที่จะมาติดที่นี่ใช่ไหมฮะแล้วก็พอเวลาผ่านไปดินมันก็เลยมาทับถมมาแบบจมไอ้ตัวเก็บอัฐินี้อ๋อ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
เออๆๆเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพี่ก็เอาเขาไปส่ง หลังจากนั้นล่ะครับพี่เป็นยังไงบ้าง
ครับผม ที่บ้านเหตุการณ์ปกติเลยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
ไม่มีแสดงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่พี่ไปช่วยเพื่อนคนนั้นที่ขับรถถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เออๆ
คือเสียงที่ว่าได้ยินเสียงกลิ่นที่ว่าเคยได้กลิ่นเนี่ย ก็ไม่ได้กลิ่นอยู่เลยครับ
อืม ผมจะนิยามคำนี้ว่ายังไงอะก็เราอุตส่าห์ไปช่วยเขาอะถูกเปล่าพี่อ๊อดเราไปช่วยเขาแล้วเนี่ยก็ไม่รู้แหละว่าสิ่งเหล่านั้นที่อยู่บริเวณนั้นน่ะจะตามเรามาหรือเปล่าแต่ทำไมถ้าตามมาแล้วไม่ตามมาดีๆใช้คำว่าผีหลอกได้ไหมหรือว่าผีแหย่
ครับ <laughs>
ที่บอกว่า น้องชายพี่อะคุณอาเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำแล้วปรากฏเห็นผู้ชายคนหนึ่งอะ ทะลุตัวลงมาจากบนหลังคาครึ่งตัวแล้วก็แฮ่ เฮ้ย
<laughs> ครับ
อย่างงี้ขออนุญาตนะน่าดีดหูผีนี่มากอะไม่น่าตามมา เออ
<laughs>
ถูกไหมครับ เนาะ
ครับ
แต่ท้ายที่สุดก็เอาล่ะอย่างน้อยก็แค่เฉพาะน้องของพี่ที่เจอนะครับ
ครับผม
แล้วสิ่งสำคัญสรุปสุดท้ายก็คือบางครั้งอะทุกท่านพี่อ๊อด ผมเองก็ตามแต่บางทีเราก็ไม่อยากจะพูดหรอก
ครับ
พอขับรถไปเสร็จไปที่ไหนเสร็จปุ๊บ เวลาจะกลับรถออกมาเนี่ยเฮ้ยไปขึ้นรถขึ้นรถมันก็มีเผลอติดปากไปบ้างถูกไหมครับ
ใช่
โอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่อืม
ก็เคยได้ยินนักเล่าที่เขามาเล่าก็มีเหตุการณ์แบบผมนี่ก็เยอะครับ
อืมใช่เยอะมากพี่ที่แบบพลั้งปากไปอะแต่ผมก็ขออนุญาตนะ จะตามกูมาทำไมบางทีก็ไม่ได้อยากให้แบบขึ้นมาบนรถ
ครับ
เราก็แค่แบบเอาพวกเอาพ้องมา
คือเราไม่ ได้เฉพาะเจาะจงไง
ใช่และผมเชื่อนะว่าผีหรือว่าวิญญาณเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าเราอะเรียกใครขึ้นรถไอ้นี่มันจำเนียนไงอ้าวเรียกกูขึ้นรถเอากูไปด้วยถูกเปล่า
ใช่
เออแล้วรถกระบะพี่เป็นแคปนั่งแคปก็ไม่ได้ผิดกฎหมายตำรวจจับนี่ไปส่งโรงพักเลยนะเออ
ใช่
แต่ก็ว่านะครับว่าไม่ได้หรอกว่ามันเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบร่ำโบราณเนาะ นะครับก็ต้องฟังเขาบ้างฟังหูไว้หูแล้วกัน นะครับถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแต่ว่ามันก็ยังคงใช้ได้เพราะว่าสมัยก่อนเขาคงน่าจะเป็นเรื่องของกุศโลบายว่าเออให้ขึ้นมาให้ครบนะดู
ครับ
ตรวจตราให้ครบถ้วนว่าพวกเราที่มากันเนี่ยมากันครบแล้วหรือยังอะขึ้นรถนะก็เรียกชื่อกันไปใครจะไปคิดว่าการที่เราพูดลักษณะแบบเนี้ยมันจะกลายเป็นการเรียกผีเออ <chuckles> เออน่ากลัวว่ะเรื่องนี้นะครับไปสุ่มสี่สุ่มห้าอะแต่
ครับแต่ก็วิธีแก้ก็จำไปใช้ได้นะครับเนี่ย
อะฮะ ก็หมายถึงว่า
วิธีแก้ก็เหมือนกัน
เอาเขาขึ้นมาก็เอาไปส่งเขาด้วยแล้วกันประมาณนี้
ครับ
ลงไปต้องเสียงแข็งด้วยนะพี่จะมาเสียงแบบออดอ้อนลงไปนะครับ
แต่ทีนี้ก็
ไม่ได้
อย่างว่าแหละใครจะไปทันคิดเนาะว่าการที่เราเรียกคนขึ้นรถอ่ะมันจะเป็นการที่แบบ
เรียกผี
จะไปเชิญอะไรอย่างนี้ขึ้นมา
อืมถูกต้อง นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ล่าสุดเลยนะฮะผ่านมาได้สักประมาณ4เดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับกับเรื่องของมาได้แต่กลับเองไม่ได้ต้องให้คุณอ๊อดขับรถไปส่งนะฮะเอาล่ะนั่นก็คงจะเป็นเรื่องราวที่คุณอ๊อดฝากมาฮะเรื่องแรกของเราเปิดหัวในค่ำคืนนี้น่าขนลุกเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
นะครับไว้เจอกันนะครับคุณอ๊อดสวัสดีครับครับ
ครับ ครับสวัสดี